ปวดแขนข้างฝา ปวดหนน่ะตามหัวไหล่มันก็ชาปลายนิ้ว
ปวดอย่างนี้มานานเลยครับ
ก็หลายปีแล้ว
มันปวดถึงขนาดไหน
มัน
ทรมาน
ทรมานนอนไม่ได้เลยต้องยกมือขึ้นเนี่ยลานอนกลางคืนน่ะยกมืออย่างนี้เลยเนี่ยเอาหมอนวางนอนเนี่ยวางเพื่อกับแนบตัวเองไม่ได้เลยอ่ะน้ำตาไหล
เล่าถึงอาการ ปวดมากเลย
ทรมานจริงๆ กินแต่ยา กินยาแล้วมันก็ไม่ได้ผล จงมาเจอดูในโทรศัพท์เจอน้ำมันทาเนี่ยเราก็เลยลองสั่งดู
ก็คือไปเจอน้ำมันทายะ
ใช่น้ำมันทายะเจอเห็นเขาโฆษณาก็เลยลองซื้อมาทาขวดหนึ่งกล่องลองสั่งดู มันก็ทาดีอ่ะทาแรกๆนะมันจะรู้สึกร้อนแล้วเย็นหอมกลิ่นจะหอม มือไม้เนี่ยก็โอเคแล้วดีขึ้นมามั่งแล้วเพราะว่าใช้มา 4-5 ขวดแล้ว ช่วงนี้ก็เราทาถึงด้านหลังเลยมันก็ค่อยโอเคมันก็ไม่รู้สึกปวดเท่าไหร่ แต่เริ่มแรกหนักๆเลยจะเป็นแขน ใช้ทาเห็นทาแขนดีแล้วเราก็เลยลูบตามข้างลงข้างหลังเนี้ยให้หลานชายมั่งเนี้ยถูข้างหลังบีบๆมันก็โอเคอ่ะมันก็ดีขึ้น
นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากคนที่มีอาการปวดแบบนี้หน่อยครับ
ก็อยากบอกว่าเกิดใครปวดแขนขาหรือด้านหลังน่ะลองใช้น้ำมันขวดนี้ตัวนี้ดู แล้วรู้สึกว่าจะสบาย และกลิ่นก็จะไม่เหม็นกลิ่นจะหอม ลองแนะนำเลยแนะนำให้ใช้เลยแล้วคือพวกคุณจะบอกว่าโอเคกลิ่นก็หอมแล้วความเย็นมันจะเย็นถึงปลายนิ้วเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
5 นาทีก็ซึมหายไปเย็นดีนะคะเนี่ยดิฉันก็ทำอย่างนี้อยู่ค่ะทำวันละ2 ครั้งนะคะทำมาจนได้10 วันน้ำมันก็หมด อาการที่ปวดก็เบาขึ้นดีขึ้นนะคะก็เลยให้ลูกสาวไปซื้อมาให้อีกก็ใช้ไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้อาการปวดหัวเข่า ชาลงเท้านี่ก็หายนะคะตอนนี้ขึ้นบันไดลงบันไดหัวเข่าก็ดี
พี่ห่วงสุขภาพไงพี่กลัวทำงานเลี้ยงลูกไม่ได้พี่ก็กลัวเนาะเนี่ยพี่ยอมรับเลยว่ายาตัวนี้ดี
บางครั้งกลัวให้สัมภาษณ์ไปทาวันเดียวมันหายได้ไงบางครั้งก็จะหาว่าไอ้นั่นเกินไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น
หาว่าเวอร์เนาะ ครับ ต้องคนต้องลองใช้เอง
ใช่ต้องลองใช้
ถึงจะรู้
ผมยังบอกอยู่ พ่อใช้แล้ว พ่อต้องพูดไปตามนั้นเลยนะแต่ถ้าจะมาบอกว่า ไม่ดีแล้วบอกว่าดีงั้นพ่อไม่พูดนะเพราะว่าพ่อทำไม่ได้
ครับ
แต่นี่มันใช้มันหายมันก็เลยสามารถพูดได้ไง
ไอ้ที่เสียงกุ๊บกับที่คอยปวดแสบร้อนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้น ก็ใช้ขวดแรกนี่ประมาณ10 กว่าวันมันดีขึ้นก็เลย ยอมซื้อขวดที่2
แต่ของพี่นี่กรณีที่แบบเหมือนมีบุญอ่ะไม่ถึงขวด3 สัปดาห์เนี่ยคือทำไมแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นสะพานลอยนี่ป๋อเลย
ส่วนมากก็จะปวดเข่าครับ ปวดเข่าเนี่ย ลุกไม่ได้เลย ตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกร็ง แล้วก็ต้องนั่งสักพักสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ พอเราปรับสภาพร่างกายก็ถึงจะเดินได้
นะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ได้ใช้น้ำมันทายะเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับอันดับที่หนึ่งก่อนเลย นวดแล้วร่างกาย ดีขึ้นไม่ปวดไม่อะไรแล้วก็การนอนก็ดีขึ้นเพราะว่า เวลาเรานวดของตอนกลางคืนเนี่ยเราก็พักผ่อนตื่นเช้ามาเราขาเราก็ไม่เป็นอะไรก็ดี
คือเราหลับดีขึ้น
หลับสบายครับมันเหมือนกับเป็น น้ำยาอโรมาเงี้ยครับเรานวดแล้วเราอยู่ห้องแอร์มันก็จะกลิ่นหอมครับ
อ๋อนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้ฝากคนที่มีอาการปวดอาการเจ็บให้มาใช้น้ำมันทายะครับ
ครับก็ น้ำยาตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ดี ผมใช้มาแล้ว น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ขวดผมใช้อย่างต่อเนื่อง ดีจริงครับอันนี้ผมรับประกัน ดีแน่นอนครับ